สวัสดีครับ วันนี้กลับมาอยู่ในช่อง Food by Q นะครับ ซึ่งวันนี้มีคนส่งของให้เรากินเนอะ
ก็คือดีใจมาก เป็นเกียรติมากด้วยนะคะ
ใช่ คือต้องขอบคุณเขาที่ส่งของให้ แล้วก็แบบว่า
เพราะว่า เราเนี่ยเคยทำคลิปรีวิวปลาสลิดป้าแว่น่ไปแล้วเหมือนว่าในคลิปเนี่ยเราพูดว่าเอ้ยน้ำพริกแบบบางอย่างเราหาไม่เจออะไรอย่างงี้
ใช
แล้ววันนี้เขาก็ส่งมาให้เราก็ต้องแบบว่าขอขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ ใช่ คือการส่งครั้งเนี้ย คือเขาส่งมาทุกรูปแบบเลยอะซึ่งเราก็อยากรีวิวทุกตัวนะ แต่แบบว่าเราก็จะคัดเฉพาะบางตัวที่เราอยากกินมากๆเนี่ย
เอออยากลองกินดูแบบเฮ้ยแบบว่ารสชาติแบบอยากกินที่แบบว่าเป็นแบบน้ำพริกชื่อแปลกๆหรือว่าเมนูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่อันที่แบบยังไม่ได้กินรีวิวในวันนี้ไม่ใช่ว่าไม่กินนะทุกคนแต่ว่าจะไว้กินในภายภาคหน้าเนาะเพราะว่าถ้าจะให้กินทั้งหมดทุกรสชาติก็คงจะไม่ไหว
เออ ใช่ อืม
นะคะก็เขาได้ส่งมาทั้งหมดประมาณสิบกว่าอย่างเนาะ
ใช่
ถือว่าเยอะมากเลยนะก็คร่าวๆก็จะมีหกอย่างที่เราจะนำมาชิมดูนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดสี่รสนะจ๊ะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นน้ำพริกตาแดงนั่นเองจ้าของคิวฝั่งนั้นมีอะไรบ้าง
ของคิวจะแปลกๆหน่อยนะ จะมีน้ำพริกซาบะโบราณ แล้วก็มีน้ำพริกทะเลนี่
อืมแล้วอันนี้ก็จะมีน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะที่อยากลองชิมเนาะแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยอันที่จะชิมก็คือน้ำพริกไข่เค็มนะจ๊ะแล้วก็ส่วนข้างในเนี่ยมีหลายอันมากเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า
เออ
ข้างในเนี่ยมีน้ำพริกรสชาติไหนอีกบ้างเนาะไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ ที่อื่นๆเนี่ย เราก็มี อันนี้เป็นน้ำพริกเผาหวาน แล้วก็อันนี้น้ำพริกปลาย่างนี่
ส่วนสองใบนะคะที่เป็นน้ำพริกอันนี้ก็คือน้ำพริกกุ้งกรอบนะจ๊ะก็คือนี่น่ากินเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราคัดมาแล้วไงแล้วก็อันถัดไปนะคะจะเป็นน้ำพริกปลาสลิดย่างอันนี้ถ้าจำไม่ผิดมีขายในเซเว่นนะคะน้ำพริกปลาสลิดย่าง
ใช่ ใช่ ตอนนี้กี่ตัว สิบตัวแล้วนี่
อืมสิบแล้วนะ
อืม
เยอะมากอ่ะ
อันนี้เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะจ๊ะ แล้วก็มีน้ำพริกลงเรือ
อืม อ่าลงเรือหนึ่งกลุ่มเนาะแล้วก็อันนี้จะมีน้ำพริกนรกแมงดานะคะแล้วก็น้ำพริกปลาจุกจิกนั่นเองนั่นเองจ้าอืม
จุกจิกนะ แล้วอันนี้ อันนี้เป็น
<laughs> มีหลายอันมากทุกคนมีเยอะมากเลยนะ
ใช่ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาสลิดนะ นี่ปลาสลิดผัดน้ำพริกเผา
อืม
ผัดพริกเผานะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำพริกปลาร้าแห้ง
อันนี้หมอขวดแซ่บๆบอกเลยว่ามันรสชาติน่าจะจัดจ้าน
อยากลอง
ในย่านนี้มาก
อยากลองกินนะเพิ่มได้ไหม
อ่ะลองไหมล่ะ
อ่ะเอาเลย
อ่ะส่วนอันถัดไปนะคะจะเป็นน้ำพริกปลาดุกผัดขี้เมานะคะนี่อันนี้ก็สนใจเนาะแล้วก็ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยต้องคุ้นเคยแน่นอนอันนี้น้ำพริกอันนี้ก็หลายๆคนน่าจะเคยได้รับประทานกันแล้วนะคะเป็นน้ำพริกแมงดานะจ๊ะก็คร่าวๆมีประมาณนี้เนาะสิบกว่าอย่างเกือบประมาณเกือบยี่สิบเลยก็ว่าได้นะคะอ่ะ พูดขนาดนี้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ อ่ะ คิว เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่
ไปกันเลยค่ะ
เราจะมาชิมกันนะครับว่าน้ำพริกที่เราคัดมาเนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ เริ่มด้วยอันแรกอันแรกดี
อยากกินอะไรเออ
อยากอันไหนก่อน อ่ะ ให้คิวเลือกก่อนเลย
อืมฉันอยากกินน้ำพริกไข่เค็มนี้
น้ำพริกไข่เค็มก็จะเป็นกระปุกสีเหลืองๆนะจ๊ะ
ใช่
อ่ะแกะเลยดีกว่า
เดี๋ยวเรามาแกะดูหน้าตาน้ำพริกดีกว่า
แล้วตอนนี้พร้อมหิวมาก เพราะว่าอยากกิน
ใช่อืมเขาแพ็กเกจแบบว่าแพ็คมาแน่นมากคือ
มีพลาสติกแรปมาอีกรอบนึงเนาะ
ถ้า ใช่คือถ้าเราอย่างเงี้ยใช่ไหมกลิ่นจะไม่ออกเลยคือแบบว่าถ้าซื้อแบบไปฝากมันไม่ต้องซื้อฝากมันมีในเซเว่นนะ
อืม
อืม
แล้วแบบเนี้ยเวลากินเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บแล้วก็ปิดฝาได้เลยเนาะ ก็จะอยู่ได้ระยะเวลานานมากขึ้น
อืม ใช่ลองดมเดี๋ยวอันนี้
อืม อันนี้หอมนะ
ใช่น้ำพริกไข่เค็ม
โหดูดิ โหอายุตั้งแบบอีกตั้งแบบเกือบปีอะ
ใช่กินได้ข้ามปีเหมือนปลากระป๋องอะ
อ่ะ แต่ขอ
นี่
ชิมกับ
หน้าตาน้ำพริก
น้ำพริกไข่เค็มใช่ไหม
ใช่
อ่ะ หน้าตาเขาก็จะมีความแบบอมเหลืองเนาะ
ใช่นี่นี่
ดูน่ากินมากเลยอะ แล้วก็โรยไปกับข้าวสักหนึ่งกลุ่มหนึ่งแมตช์
อืม
ว่าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ
คือคือลองกินเปล่าๆกันนะ
อืม
มันมีความแบบมันๆนะกรอบๆแต่มีความเผ็ดๆนะ
อืม อร่อยอะ
ถึงจะออกหวานก็จริงนะแต่ว่าอันนี้อร่อย
หวานและเค็ม
อืม
แล้วมีความไข่เค็มด้วยอะ อร่อยอะ
มันๆไง
หอมอะ
อืม
อืม อร่อยนะอันนี้ ได้ อันนี้ผ่านเลยอะ
ผ่าน
ชอบ อ่ะ สรุปน้ำพริกไข่เค็มอันนี้คือเด็ดนะ เด็ดมาก เนี่ย พอกินเสร็จแล้วเห็นปะ ก็ปิดฝาแล้วก็เก็บไว้ได้ กินตอนเรามาได้นะจ๊ะ
มา อ่ะต่อไปน้ำพริกอะไรเดย์ไปเลือก
อ่ะไปอันต่อไปเลยดีกว่าค่ะ ต่อไปนะคะ ตาใบเรื่องเนาะ ก็จะเป็นน้ำพริกปลาสลิดสี่รสนะจ๊ะ อันเนี้ยข้างในอ่ะมันมีความเป็นเนื้อปลานะทุกคน
เป็นเนื้อปลาสลิดนะ
อ่ะให้คิวแกะ เดี๋ยวแกะไม่ไหว เดี๋ยวหกอีก
อืมปลาสลิดแก
นี่ข้างในทุกคนเป็นเนื้อปลานี่ ได้มากเลยเนาะ
ใช่มัน
อ่ะ
เนี่ยอืมเป็น texture เนื้อปลาเลยอ่ะให้ไปเลือก
อ่ะอ่ะ กินก่อน กินแบบชิมปกติก่อนไหม ว่าเนื้อเขาเป็นยังไง
ใช่ว่ามันเหนียวไหมแข็งไหมเป็นไง
อืม ออกหวานหวาน หวานเป็นแบบ
อืมเนื้อปลามีความแบบกรอบๆเนาะ
อืม อันนี้ทำให้กับข้าวได้เลย
อืม
ตัวเดียวเลยนะ ได้เลยนะ
สมมติอะถ้าอยากเพิ่ม texture อะไข่ไข่เจียวไหม
อ่ะ วันนี้เรามีผักมาด้วย
อืม
กินแก้มกับผักได้นะคะ ก็ต้มผักไว้บางส่วนเนาะ คือน้ำพริกก็มีผัก กระปัง อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะ ได้เนาะ รสชาติโอเคอยู่ อร่อยอ่ะ คุ้มอ่ะ อันต่อไปกันเลยไหม
อืม
อันต่อไปเลยดีจ้า
นะครับคิวก็จะ เอาน้ำพริกทะเลมานี่
อ่ะ
มาไหม
น้ำพริกทะเล
ใช่น้ำพริกทะเลเราไม่เคยได้ยินนะ
อืมไม่เคยได้ยินเหมือนกัน แล้วหลายๆเมนูเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้ยินเนาะ
อืม
อืม อ่ะกินกิน
กลิ่นนี่เหมือนแบบใส่ปลาหมึกปะลองดมเถอะ
อืมกลิ่นความปลาหมึกแห้งเนาะ
อืม
อ่ะชิมชิม ชิมนะจ๊ะต้องชิม มาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ ข้าวตาม อืม อืม กรุบกริบ
มีความแบบเป็นปลาหมึกแห้ง
อืม อร่อยนะ
ปลาหมึกแห้งปลาแห้งอะ
อืม จานเนี้ย รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นมากแบบว่า กลาง
ใช่
ๆคือคนไม่กินเผ็ดสามารถกินได้อันเนี้ยอร่อย
แต่ถามว่ารีสานไหมก็ได้อยู่
ได้อยู่ อร่อยนะ
อืม
ดีอ่ะเนี่ย กินน้ำพริกบนไปเลยค่ะ
กินข้าวกับน้ำพริก
อืมจะได้สวย
อืม
เอาก็กินเขาบอกว่ากินข้าวกับน้ำพริกจะได้จะสวยจริง
บอกว่า
จริง มาค่ะทุกคนอันต่อไปนะคะเป็นอันที่เท่าไหร่เนี่ยอันที่สี่นะคะเป็นน้ำพริกปลาซาบะ โบราณนะจ๊ะนี่ก็อันนี้มีความน่าสนใจมากตอนแรกที่เราแบบแกะกล่องมาแล้วเฮ้ยแบบเห็นแบบชื่อเมนูเนี้ยก็คือแบบ
มัน มันแปลกตาดี
เออใช่ไหม
เอามา
อ่ะให้กิฟแกะให้ แกะเองไม่เป็นอีกแล้วนะจ๊ะ
คือ อันนี้ก็จะมีใส่ปลาซาบะ พริกแห้งกระเทียมกระชายน้ำมันปาล์มใบมะกรูดน้ำตาลทรายอืม
อืม อยากลองอ่ะ
ในความเป็นโบราณโบราณเนาะ
น้ำพริกปลาซาบะทุกคนนะคือแบบว่าเหมือนแบบผสมผสานเนาะ
อืม
อืม
แพ็กเกจเหนียวอะ แพ็กเกจแน่นนะ
เขาทำมาแน่นเนี่ย
อืม ว้าวมีคงมีเครื่องด้วย
โอ้ยมีเครื่องแบบมีเครื่องแบบเยอะนะจ๊ะว่าไม่ได้ป่ะเนี่ยอ่ะชิมจ้า
มะกรูด
อ่ะใครชิมก่อน
อ่ะแกสิ
อุ้ยมีความน่าสนใจเวอร์
อืม งั้นฉันกินลงเครื่อง
กลิ่นหอมมากเลยนะกลิ่นหอมมาก
มันมีกลิ่นใบมะกรูดอะกับกระชาย
อืม อืม
อืมโดนเครื่องเต็มๆเลย นี่
อืม
อืม
เขาจะมีความออกอมเปรี้ยว อันเนี้ยเผ็ดด้วยนะ
เปรี้ยวไม่ค่อยหวานออกเค็มๆหน่อย
เออออกเปรี้ยวเค็มแล้วก็เผ็ด เผ็ดอยู่นะ ได้
อืม
เหมือนอารมณ์แบบ ที่แบบแบบเหมือนได้ได้กินได้กินข้าวต้มยำ
ใบมะกรูด
ความเออมันมา เนาะ อ่ะได้นะจ๊ะอันนี้บอกเลยว่า
อันนี้อันอันนี้เผ็ดเผ็ดมาก
เผ็ด อันนี้เผ็ดเลยใช่กินเข้าไปคำแรกคือเผ็ดเลย เผ็ดละแต่ว่าเผ็ดอร่อยนะ
อืม
อืม ปลาซาบะย่างโบราณอ่ะคือเผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดถึงเครื่องมากแล้วมันเป็นเผ็ดที่แบบว่าอร่อยอ่ะแต่มันเผ็ดนะแต่คิวแบบคือซาเพราะเมื่อกี้คิวกินคำใหญ่กว่าไบค์คิวเลยเผ็ดไงอ่ะมาต่อต่อไป
ใช่ เราต่อไปน้ำพริกตาแดงนะ
อ่ะวิถีบตบกงงมากอ่ะเดี๋ยวจะมาลองน้ำพริก ตาแดงกันว่าเป็นยังไง
คือน้ำพริกตาแดงอะก็ไม่ได้แปลกหรอกแต่ว่าเรา
ก็อยากลองว่าเพราะเราไม่เคยกินตาแดงของแบรนด์ป้าแว่นเนาะ ก็อยากลองเห็นเขาเขาส่งมาให้ก็ต้องอ่ะต้องชิมหน่อยอ่ะ กินกิน
อืม
กินได้ปะ อืมกลิ่นขึ้นเลยอ่ะ เลิศเลิศอืมขึ้นมาเลย อันนี้ก็ต้องกับก็ต้องกับผักแล้วแหละอันเนี้ย ถึงจะได้อ่ะตักแบบเยอะๆนะรอบนี้ พร้อมผักค่ะ
อืม
เป็นไง
ลองชิมหน่อย
อร่อยเลยอะ อืม
มันหอมนะ
อร่อยอ่ะ เนี่ยผักอร่อยเลยอ่ะ เมื่อกี้
อืม
ได้อะทุกคน เลิศอันนี้เลิศ
อืมหอมมาก
อืมอันนี้อร่อย อืม ดีอ่ะอันนี้
น้ำไข่ตรงไข่ต้มนะ
อืม ไข่จงไข่เจียวเนาะเลยได้ใจหวานไปหมด ได้ ได้มาก
คือเราก็อยากลองชิมกินข้าวไข่ดาวนะ
<laughs> งงนะข้าวไข่ดาวหนึ่งกระคนก็เป็นอันที่หกแล้วเนาะเป็นน้ำพริกกุ้งเสียบนะคะนี่ เดี๋ยวจะมาลองอ่ะ ให้คิวแกะ
คือ ไบร์ทกับคิวอะชอบกินน้ำพริกกุ้งเสียบมากเลย
อืม
ปกติแวะตลาดอะก็จะก็จะซื้อ
ก็จะซื้อร้านที่เป็นร้านประจำของเราเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้ำพริกกุ้งเสียบป้าแว่นเนี่ยเป็นไง อืม มันเผ็ดได้ใจขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ แต่ละเลเวล
เอาจริงก็อยากรีวิวให้หมดเลยอะ
เออ
แต่แบบว่าเปิดมากลัวมันกินไม่หมดอะ
ใช่ไงก็มันต้องแบบแอบเสียดายเนาะก็ต้องค่อยๆกินไปทีละอันดีกว่า อืม
อืม
ออกหวานหวานเนื้อกุ้ง มันเค็ม กุ้งแบบว่าเค็มกุ้งอ่ะ
ปกติกุ้งเสียบมันจะหวานๆแล้วไง
อืม
แต่อันนี้เขาจะทำออกแห้งๆหน่อย
อือหือ
ร้านที่เรากินมันจะแพงหน่อย
มันจะเปียกๆนิดนึงอ่ะ
อืม
อันนั้นอะ ก็ได้นะอันเนี้ยโอเคนะ เนาะอ่ะ อันสุดท้ายดีกว่าที่เราเพิ่งเลือกเมื่อกี้แล้วตอนแรกตอนแรกที่เราคุยกันแล้วว่าเราอาจจะไม่ได้เลือกอันนี้เพราะแบบว่า ยังไงน่าจะแบบว่า ปลาร้า
อืม
เนาะแต่ว่าอ่ะวันนี้เพื่อทุกคนก็จะลองตัวนี้นะจ๊ะเนาะ
นะครับก็จะเป็นน้ำพริกปลาร้าผัดแห้งอืม
ก็คือแบบสุดปัง
ต้องดูว่าเปิดมากลิ่นปลาร้านะ
อืม
หืม หอมอ่ะ
หอมเหรอ
แต่ดูแห้งนะ
นี่คือปลาร้าเลยใช่ไหมอะ
เป็นน้ำพริกปลาร้าไง
อุ้ย กลิ่นคือปลาร้าเลยนะ จะได้กินได้ไหมคิว
นี่มันก็จะเป็นเนื้อแบบเป็นผงๆแห้งๆแล้วนะ
ต้องลอง อืม มาทุกคนคือต้องบอกก่อนนะว่าไบร์ทเนี่ยไม่ชอบกินปลาร้าที่แบบเป็นตัวตัวมาก จะลองครั้งแรกว่าแบบ
อืม
มันจะเด็ดป่าวะ
feel คือแจ่วบองอะแบบแบบแห้ง
อืม อืม อร่อยอยู่นะหอมนะ
นัวๆอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ
อืม
ยังไงเดี๋ยวกินกับพวก หอมย่าง
เกินคาดนะตอนแรกไม่คือแบบคืออะไบร์ทอะตัวคนแบบนี้เขาแบบส้มตำหมูปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยกินแต่แบบว่า พอแบบปลาร้าบองอะไรเงี้ยคือว่าจะรู้ว่าไบร์ทไม่ค่อยกินอยู่แล้วแต่อันเนี้ยทำมาโอเค
เอาง่าย จนกินหมูปลาร้านะ
ไม่กิน
กินแต่หมู
อืมไม่กิน ก็ ครบแล้วนะเจ็ดอย่างที่เราเอามาคร่าวๆเนาะ
ใช่คือของป้าแบนเนี่ยแต่เป็นของโอท็อปนะ
อืม
ประจำจังหวัดแล้วคือของเขาอะอร่อยมาก
อร่อยจริง
ซึ่งไอปลาสลิดอะ ก็อร่อยเหมือนกันคือแบบอันนั้นอร่อยมากอะ
พอเราไปทอดแล้วมันแบบโห
อืม
อร่อยมากตอนที่เราทำคลิปรีวิวอะ คือแล้ววันต่อมาเราซื้อไปซื้อเพิ่มแล้วเราก็กินอีกนะจำได้ไหม
ซึ่งเอาจริงนะพอเจอน้ำพริกเนี่ยมันอยากกินแบบว่า อยากลองกินแบบครบๆนะ
อืม
ซึ่งจริงๆเขาก็มีอีกคือมีน้ำพริกปลาทูกับน้ำพริกกะปินะ
อืมในเซเว่นเนาะ
ใช่
มีนะน้ำน้ำพริกเอ่อกะปิอ่ะเราเคยกินแล้วรสชาติแบบดีอยู่ดีเลยอ่ะ
รสชาติเข้มข้นมาก
อืม
คือไม่ได้แบบเป็นเหลวๆเป็นน้ำๆนะเป็นกะปิอะ
อ่ะ โดยรวมชอบอันไหนบ้างเนี่ย ก็ชอบหมดทุกอย่างนะแต่เอาแบบแบบชอบจริงๆอันเนี้ยคือชอบอันเนี้ยบอกเลยตอนเนี้ยคือชอบทุกอย่างแต่ถ้าเอาชอบจริงๆชอบอันไหน
ตอนขโมยตาแดงครับไม่นาน
อ่ะสามอันดับสามอันดับแล้วกันเก่งแบบสามอันดับแกล้งๆแบบว่าเอามาให้แบบว่าให้ทุกคนแบบว่าเออตัดสินใจ อันดับที่สามอันนี้เหรอ
ไม่อันเนี้ย หนึ่งเลย
อันดับหนึ่งเหรอตาแดง
<laughs> อร่อยมาก
อ่ะ ไบร์ทชอบเหรอที่ไบร์ทชอบไบร์ทชอบอันนี้ทุกคนอันดับหนึ่ง น้ำพริกไข่เค็มไบร์ทชอบมากอร่อยอ่ะอันดับสองแก้วไหน
แบบสองฉันเหรอ
อันดับสองไหมอันนี้ น้ำพริก ปลาโซบะเอ้ยซาบะโบราณทุกคนคือมันแบบเผ็ดถึงใจมากก็เลยให้อันนี้แบบสองนะจ๊ะ
อันนี้เหมือนกัน
อันนี้เหมือนกันเหรอ
อืม
อ่ะอันดับสุดท้าย อันไหนดีอะ
ของแกแหละ
อันนี้ละกัน เป็นน้ำพริกตาแดงอันสามคิวอะ
อืม
น้ำพริกปลาสลิดสามปลาสลิดสีรสก็คือประมาณนี้นะคะทุกคนคร่าวๆเนาะ
ใช่
ก็มารีวิวคร่าวๆทุกคนดูแล้วนะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะทุกคน
สำหรับวันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe คิวนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะจากตาป้าแว่นค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย
ใช่